แล้วแค่ได้ยินชื่อก็อยากขยับขาแล้วนะครับ
โอ้โห นี่ หลังไงหลัง โอ้โห หัวทิ่มเลยหัวเราะหัวทิ่ม
เจมส์วีสิบในบทบาทราชาแห่งร็อกแอนด์โรล
แต่เขาร้องดีนะ เขาร้องดี
Jailhouse Rock
ชอบตอนขึ้นสุดแล้ว
ขึ้นมานี่ตกใจชุดเลย
แล้วสิ อ่า
ก็ร้องโอเคเลยนะ อ่า เขายังนึกว่าจะโล่ไม่ร้องนะ
อ่ามาร้องได้ด้วยเหรอ
<laughs>
อ๋อมากันละสิฮะกันละสิ รองเท้ามันลื่น
จริงๆหนูไม่ต้องเต้นมากเพราะข้างๆเต้นเยอะอยู่แล้วล่ะ แค่เขย่าขาไปมา
ตอนนี้เริ่มยิ้มละดีใจใกล้จบเพลง อ๋อมาร้องไม่เป็น งงงงสิงงสิงง
ลูบผมก็ไม่ลูบไปถึงหัว ฮะ
เป็นแขก
อ๋อยกไม่ได้ใช่ไหม
ตึง
นี่ไงไม่ลองซ้อมท่ากับชุด
ห้าวิ อ่าโอเค โอเค
อ่าที่หลังทุกคนนะใส่ชุดปั๊บต้องลองซ้อมทุกท่าเลยเห็นไหมมันยกไม่ขึ้นใช่ป่ะ อืม
เออ
ครับเป็นครั้งหนึ่งในชีวิต
ถูกต้องหนึ่งครั้งในชีวิตจริงๆแล้วเพลงนี้เนี่ย
ดีใจ
ไอตอนประชุมกันเนี่ยพี่เลือกบอกว่าเฮ้ยเจมส์ต้องร้องเอลวิส คือ ต้องร้องเพลงที่พี่นึกภาพไม่ออกมันจะออกมาเป็นยังไงอะ แล้วระหว่างทางในคนที่พี่เป็นห่วงมากที่สุด ก็คือเจมส์คือเป็นโจทย์ที่ยากสำหรับเจมส์มากที่สุดอาจจะไม่ได้ยากสำหรับ คนอื่นๆแต่ว่า ความที่เอลวิสเนี่ยเป็นคนร้องเพลง rock and roll แล้ว กระดูกไม่มีเป็นคนพวกกระดูกไม่มีเต้นแบบ แต่ว่า เออเจมส์มีแต่กระดูก <laughs> คือกระดูกเต็มตัวเลย คือ จำเป็นที่จะต้องเอายาตัวนี้มาลองรักษาดูแล้วก็พี่ก็จ้องดูใน ทีวีอยู่ตลอดว่ามันเป็นไปถึงไหนแล้ววะไอ้วันที่เป็นห่วงวันแรกคือตั้งแต่วันที่ คุณเล็กมานั่งสอนโจนโจนเปิร์นอีดิตาโอ้โหตายแล้วต้องมานั่งไล่กันแบบ กะกะคะคะงะจะชะชะชะยะกอไก่ขอไข่เลยโอ้โหรอดไหมวันเนี้ยรอดไหมวันเนี้ย ปรากฏว่าพอไปถึงวันท้ายๆวันพฤหัสที่ประชุมพี่ก็ดูอยู่ เฮ้ยไม่ว่ามันจะอะไรมันรอด
ใช่ใช่ร้องโอเคเลยอ่ะร้องโอเค
มันรอด มันรอดแต่ว่าโอเคเราไม่ได้หมายความว่าจะเอาไปเทียบกับต้นฉบับว่า แหมเขามันก็เป็นอย่างนี้ก็อย่างนี้ก็โอเคก็จะทำมาก็เป็นอย่างนี้ ก็ก็เต้นได้แค่นี้แต่ว่ามัน เขาเรียกว่ายัง ถ้าเป็นทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดที่ทั้งหมดเก้าคนเนี่ย ที่ให้รางวัลเจมมากที่สุดคือรางวัลเหรียญกล้าหาญสูงสุด คือรางวัลกล้าหาญสูงสุดนะและ พี่ถือว่าผ่าน ผ่าน กำแพงตัวนี้ไปได้ว่าจากนี้ไปเนี่ย ให้เต้นอะไรก็เต้นได้แต่อาจจะดูไม่ดีแต่ไม่ไม่รู้ไม่รู้สึกว่าฉันเต้นไม่เป็นฉันไม่อยากเต้นฉันไม่อยากโชว์ต่อแต่ต่อไปคือมาฉันซัดได้หมด เพราะว่า นี่คือรู้สึกว่าตัวเองน่าอายที่สุดแล้ว ใช่ไหม แต่จริงๆแล้วไม่ได้น่าอายนะ น่ารัก น่าเอ็นดูไม่ได้เห็นแบบแบบไม่ใช่ไม่ใช่อาการนั้น ก็ดูพี่ทาทาดิ พูดพูดไม่ออกเลยเห็นไหม หัวเราะน้ำหูน้ำตาไหลมันน่ารักผมว่ามัน entertain อีกแบบหนึ่ง
ผมร้อง พอพอพอผมร้องเสร็จแล้ววันนี้มาดูแล้วมันขึ้นขึ้นเสียง head tone ไม่ได้แล้วครับแบบ พอร้องอันนี้จบใช่ป่ะครับแล้วเสร็จปั๊บ พอมาวันนี้ครับหรือเมื่อวานนี้ลองร้องดูแล้วมันขึ้น head tone ไม่ได้แล้ว
อย่ากังวล
มันเสียงแหบ
อย่ากังวลนี่แปล
เนี่ย
ไม่แน่ใจ
นี่แปลว่ากล่องเสียงมันเริ่มเปิดเพราะไอ้เพลงนี้มันเสียงสูงมากไม่ใช่เสียงสูงเสียงสูงในระดับที่
เต็มเสียง
มันเต็ม เราจะมาร้องงอมงำงำงำเหมือนกับที่สัปดาห์ผ่านๆมาไม่ได้มันมัน ไม่ได้มันต้อง เรียกว่าไอเนี่ยที่บอกว่าอุดจมูกแล้วร้องเนี่ยเนี่ยแหละใช้วิธีนี้แล้วแต่ว่าไม่รู้จะใช้ยาอะไรพี่เลยใช้ยาตัวนี้มาให้
คือ คือตอนแรกผมผมถ้าสมมติตอนนี้ยังร้องอ่ะยังร้องได้อยู่ครับเพลงเนี้ยแต่ว่ามันเป็นอะไรไม่รู้มันขึ้น head tone ไม่ได้อย่างเช่น
เดี๋ยวมันมาเองเดี๋ยวมันกลับมาแต่ตอน
มันพักมันพัก
ตอนนี้เนี่ยมันแปลว่ากล่องเสียงมันเปิดมากจนเพราะเสียง head tone เนี่ยมันต้องใช้จากความ จากจากเบา เบาสุด ใช้ ไม่ได้ใช้เสียงจริง ทีนี้พอเราใช้เสียงจริงบ่อยๆเนี่ยไอ้ head tone บางทีมันอาจจะ ตกใจสูง มากๆแต่ว่าพอถึงจุดหนึ่ง แล้วพอเสียงมันเริ่มช้ำแล้วเนี่ยมันจะมาทั้งเสียงจริงใช้เสียงอ้อ ก็ได้อ้อ ก็ได้ จะหลบหรือจะไม่หลบจะ อย่าเพิ่งมันเพิ่งใช้เสียงเยอะไป มันเพิ่งใช้เสียงเยอะไปแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันทำให้การร้อง คือพอเราติด head tone ปุ๊บมันเราจะร้องอะไรหน่อยแล้วก็พอพอสูงนิดนึงก็ขี้เกียจแล้วสูงนิดนึงก็จะ อะไรสักอย่างแต่เราจะไม่ใช้เออเออเออ เราไม่ใช้ตัวนี้เพราะเราแล้ว เราใช้เราใช้แรงน้อยนี่ ไอ้ head tone มันใช้แรงน้อยกว่า แต่ว่าคนใช้ head tone แบบมืออาชีพมันก็ใช้แรงเยอะแล้วมันไปไกลเหมือนกันแต่ว่าเราใช้ head tone แบบ เอาไว้พักเสียง เราใช้ head tone เอาไว้ ไม่อยากใช้เสียงไม่อยากใช้แรงมากเราก็พูดแบบนี้ มันก็เป็น head tone ก็ไป นะ ทีนี้เจมส์ได้เปิดกล่องเสียงมาแล้วเพราะว่าตอนนี้เนี่ยไม่ได้ไม่ได้ใช้ head tone เอ้ยไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออเออเฮ้ยเสียงฉันถึงโดยไม่ต้องใช้ head tone นี่หว่า แต่พอแต่มันพอมากลับสักพักหนึ่งกล่องเสียงอะไรอะไรสักอย่างมันยังไม่ได้กลับมามันเหมือนกับ มันมันมันจะไม่เจอ
แต่แต่ดี ดีที่ว่าเธอใช้เสียงจริงแล้วร้องมาอย่างเงี้ยนี่คือเสียงที่เธอควรจะร้องตั้งนานแล้วอะแต่แต่ก่อนนี่เธอไปติดอยู่กับไอ้อะไรป๊อปอะไรที่แมวหิวหิวหิวมันแมวร้องนั่นน่ะอันนั้นไม่ใช่เลยอะแต่ถ้าเธอร้องอย่างนี้ได้ไอ้
อืม ถูก
head tone มันง่ายหนูเดี๋ยวมันก็กลับมาเองอะแต่ร้องอย่างนี้เนี่ยพอเสียงแข็งแรงแล้วตอนนี้เธอร้องอะไรได้อีกเยอะมาก
อืม เนี่ย รู้สึกไหมว่าตัวเองเสียง เสียงดังเสียงแรงขึ้นเพราะมาร้องเพลงเนี้ย
อ่า
โลกนี่นะน้องๆโลก นี้เนี่ย เราฟังเพลง เอ่อ มาอยู่แค่นี้เอง ไอ้พวกเธอเพลงที่พวกเธอฟังเนี่ยมันฟังอยู่แค่นี้แล้วก็ร้องอยู่แค่นี้แบบมันอยู่แค่นี้เพลงไทยหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย แต่จริงๆแล้วเพลงในโลกนี้มันแบบ
เยอะมีละมากมายหลายสไตล์
มีอีก เป็นพันๆแบบ ซึ่งบางทีเราไม่เคยเจอและเราไม่เคยร้อง ก็จะจัดมาให้ไงเพราะว่า มันเป็นการฝึกฝนหลายๆแบบหลายๆเพลงเนี่ยมันเป็นการฝึกนี่คือเป็นบทเรียนและเป็นยาที่ดีสำหรับการแก้ไขบางทีฝึกเท่าไหร่เนี่ยไม่มา ทำไงดีวะเอาให้ร้องเพลงนี้เลยแล้วกันให้ให้ไปตะกายเอาเองว่าทำไงก็ได้ให้ร้องให้ได้เสียงสูงจังเลยไม่รู้อะร้องให้ได้สูงด้วยเต้นด้วยร้องอะไรไม่รู้อะทำให้ได้แล้วปรากฏว่าการฝึกตรงนั้นเนี่ยมันจะผลักดันให้เราค้นพบว่าเฮ้ย เราทำอย่างนี้ได้ด้วยเราเต้นอย่างนี้ได้ด้วยถึงแม้ว่ามันจะขยับนิดเดียว หรือเสียงจริงเฮ้ยเสียงจริงมาสูงกว่าที่เคยเป็น นี่คือยาเนี่ยยาและเป็นบทเรียนพร้อมๆกันที่จะต้องใส่เข้ามาอีก แล้วอย่างที่บอกโลกนี้มีเพลงอีกหมื่นชนิด เดี๋ยวจะได้เจอ
จะได้เจอ
คณะศาสตร์เลยพี่นี่
รำจ้ารำรำ นานาศาสตร์
จริงๆแล้วถ้าหนูรู้สึกว่าตลกอะหนูน่าจะเล่นให้มันสนุกไปเลยอะให้มันน่าเอ็นดูไปเลยมันจะได้แบบถึงไหนถึงกันอะแทนที่
ไปเลย
ผมรู้สึกว่าชุดเอวิสมันบังคับยากยังไงบอกไม่ถูก
จะไปครึ่งๆกลาง
อ้าว
ๆ
มันไม่มีไม่มีง่ายแล้วเพราะเพราะ
มันฟิต
ไม่ชุดชุดมันเลิศแต่ว่ามันแบบบังบังคับยากไงบังคับแบบทิศทางยากอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมัน
เดินใช่
ชุดคนที่เขา dance เคยเห็นคนที่เขา dance แบบ ballroom ไหมหรือพวกเต้นสเก็ตอ่ะ เขาคับยิ่งกว่านี้อีกนะแต่ว่าเผอิญเขาได้
เล่นสเก็ต
คุ้นเคยกับมันเท่านั้นเอง เออ
พอใส่แล้วต้อง move กับมันอะให้มันคุ้นเคย
ตอนแรกเห็นเขาบอกอ๋อเป็นแค่เป็นแค่กลิ่นไอเอาแค่เราเอาแค่กลิ่นไอของคุณเอลวิสเข้ามา
กลิ่น
พอมาเจอโอ้โหมาเป็นกลิ่นเลย
กลิ่น
กลิ่นไง
เออพูดให้ชัด